มาออกแล้ว ขณะนี้ไมเป็นเป็นตัวนำ ไมเป็นเป็นตัวนำมังกรหยกเป็นตัวที่สอง อาชานำโชคที่สามฮัลโหลเฮียที่สี่ มีรับทรัพย์ที่ห้าที่โค้งปลายก้าวในขณะนี้ ไมเฟนเป็นตัวนำอยู่ อาชานำโชคเป็นตัวที่สอง ฮัลโหลเฮียที่สี่มังกรหยกที่ห้า ที่ป้ายแปดไม้เพนเป็นตัวนำ อาชานำโชคเป็นตัวที่สอง ฮัลโหลเฮียที่สาม เฟิร์สคลาสที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ด ไม้เพนเป็นตัวนำอาจารย์นำโชคเป็นตัวที่สอง ฮัลโหลเฮียที่สาม ฮัมมิ่งเวย์เริ่มแรงขึ้นมา ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ไม้เพนเป็นตัวนำ ฮัลโหลเฮียเป็นตัวที่สอง เปิดคาที่สามฮัมมิ่งเวย์ที่สี่